มาแล้วครับผมสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะ นี่ผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยแจกกันทุกคนนะ เออ ง่ายๆเพียงแค่ดูให้จบฮะ เออ แล้วก็กดลิงก์ไปสมัครครับผม แล้วก็บอกว่ามาจากช่องผมแค่นั้น เออ ง่ายๆ เป็นไง ก็รับเครดิตไปเล่นกันฟรีๆแล้ว โอ้โห เป็นไง โคตรจะง่ายครับผม รออะไรฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม กดกันไปได้เลย ไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ งบมา หนึ่งพัน นะ เออ เรียกว่าวันนี้เยอะมากครับ เออ ก็ ลุยกันดีกว่า วันนี้มาตีกันแบบ ธรรมดา ธรรมดา อืม ซึ่งแบบหลับตาตีก็ตีได้นะ ไปลุยกันดีกว่าครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเราเลือกห้องกันก่อนเลยแน่ เป็นห้อง free mode ห้องกลางนะ วันนี้เราจะ เล่นกันที่ครอน เอ่อ เลเวลสิบ คอนสิบนั่นเองฮะ ไป เปิดไปก่อน ชิวๆมา สวยงาม โอ้โห กระต่ายออกมาก่อน โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง โอ้โห มา ซึ่งเมื่อวานก็ถึง ถึงว่าโอเคไหม ก็โอเค แต่ว่า สเต็ปวันนี้ก็เดิมๆฮะ เออ ตีแบบ สามนะ วันนี้สเต็ปสามนะ ยังไม่มีตัวอะไรเป็นพิเศษ อืม พิเศษอย่างเดียวคือใส่ไข่ด้วยออโต้ด้วยฮะ อืม <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ อ่ะอย่าลืมนะครับผมสำหรับใครนะที่ เผลอคลิกเข้ามาหรือผ่านเข้ามาในและดูถึงจุดนี้ ระเบิดสี่ร้อย ไม่ได้ครับเรายังต้องตามงบกันอยู่ งบเรามาพันหนึ่งแน่เออ โอ้โห ถือว่า ตึงอยู่เหมือนกันครับ วันนี้ วันนี้ วันนี้ตึงอยู่เหมือนกัน คืน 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 เจ้าวันนี้คืน คืนครับ คืนเลยครับ เป็นไง ของเจง วัยรุ่นคืนกันหน่อย หวังว่าวันนี้จะมีอะไร ที่เบิ่มเบิ่ม อืม เบิ่มเบิ่มสักตัว แบบคือรือคือรือ มีไหม เออ มันต้องอย่างเงี้ยสิครับ โอ้ มันถึงจะคุยกันได้ เจ๋งแจ๋ว มาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว คือถ้าเล่นก็มีอยู่สองอย่างครับผม อืม ถ้าใจนิ่งก็อาจจะแบบ ก็อาจจะได้ เออ ถ้าใจนิ่งพอ ใจเย็นพอ เออ แต่ผมเนี่ยดูจากการตีของผมก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ย เป็นคนใจร้อน ใช่ครับ ผมเป็นคนใจร้อนครับ โอ้ย อะไรขึ้นมาวะ ผมมันเป็นคนใจร้อนเนี่ยอืมเพราะฉะนั้น มา ลุยกัน ต่อเลยและกันครับมานี่ไง นี่ไงล่ะไอ้น้อง เจ๋งเจ๋งเจ๋งแจ๋ว ไม่เสียไม่เสีย ไม่เสียไม่เสียก็เชี่ยแล้ว <laughs> ดูดิฮัลโหลเพื่อน จะทำแบบนี้ได้ไหม ขอละ เฮล มาเหอะครับ ลูกพี่ อือหือ หนึ่งร้อยสุดท้ายครับ สู้ไม่สู้โอ้ ยังได้อยู่ มา มา มาหน่อย มาหน่อย อ่า โอ้โหก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะผมสัญญาว่าผมจะมาแก้มือให้ได้แต่ยังไงก็ตามอย่าไปร่วมอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยล่ะไปไปครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.